คะวันนี้มาร่วมชมแฟชั่นงาน
ครับ วันนี้ก็บูอยู่ที่งานสยามพารากอน World Fashion Trend Spring Summer 2024 ครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งดูโชว์จบไปรู้สึกว่าเสื้อผ้าสวยทุกชุดเลย แล้วก็ชอบโชว์มากๆครับ
โดยปกติของเราจะเป็นนายแบบเองเนาะวันนี้เป็นฐานะผู้ร่วมงานโชว์
ผมว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ เวลามานั่งดูก็คือเหมือนกับเราก็จะได้ลุ้นว่าวันนี้โชว์จะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เมื่อกี้มีพี่ 2P ด้วยพี่โต้งก็มาโชว์ด้วยก็คือชอบมากๆครับ แล้วก็เสื้อผ้าสวยมากครับ
ตอนนี้ฝากงานนี้หน่อย
ครับ
ฝากงานนี้
ตอนนี้ก็มีซีรีส์ครับที่ on อยู่ทาง Netflix ครับ ชื่อเรื่องว่า
ครับได้ฝากงานเดินแบบวันนี้
อ๋อ ขอโทษครับ คิดว่าฝากผลงานขอโทษครับ ก็ฝากติดตามงานวันนี้ด้วยนะครับ สยามพารากอน World Fashion Trend Spring Summer 2024 ครับ ก็ใครชอบชุดไหนก็สามารถไปช็อปได้เลยครับ
ละครของเราหน่อยค่ะซีรีส์ของเรา
ครับ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่ on อยู่ครับ ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับ ทาง Netflix ครับ
เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ ก็อยากจะให้พี่ๆ หรือว่าแบบให้ทุกๆคนเลยก็ไปติดตามกันเยอะๆ ดูได้ที่ Netflix แล้วครับ ดูได้กว่า 190 ประเทศทั่วโลกด้วยครับ
ตอนนี้ถึง EP เท่าไหร่แล้วนะลูก
อ๋อ มี 6 EP ครับ ก็คือสามารถดูได้รวดเดียวจบเลย อย่างคืนนี้ก็ก่อนนอนก็คือเปิดยิงยาวๆได้เลยครับ
เป็นไงบ้างปูกับการทำงานเรื่องนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ สนุกมากครับ ก็คือเรื่องนี้คือตอนที่ผมอ่านบทครั้งแรกก็คือชอบมากๆ อ่านบทอ่าน character แล้วก็คือ ผมแบบตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้ แล้วก็ตอนไป cast ก็คือพยายามถามพี่ผู้กำกับครับว่าพี่อยากต้องการแบบไหน
อืม
อยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไร ผมก็พยายามปรับเปลี่ยนเพราะว่าแบบอยากเล่นบทนี้มากก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ครับ
หลายคนชื่นชอบเคมีของแบบเบลกับบูมมากๆเลย
ก็เห็นในคนไปตัดแบบว่าใน TikTok ในอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็รู้สึกว่าน่ารักดีครับ
จนคนบอกว่าเหมือนชาอึนอูกับมุนกายองประเทศไทย
โอ้ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นเลย
มีคนแบบว่าเชียร์ด้วยนะว่าถ้ามีซีรีส์ที่เกาหลีอ่ะจะให้แบบเป็นคู่นี้เล่นเลยถ้ามีแบบรีเมคอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แล้วช่วงก่อนอันนี้นะเราเน้นงานแฟชั่นเหรอคะเรา
ครับ
run วงการ fashion week เหมือนกันนะ
ช่วงนี้ใช่ไหมครับก็ช่วงนี้แบบผมชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับก็เลยรู้สึกว่าอินแล้วก็เวลาที่เราได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สนุกพอไปต่างประเทศด้วยก็เหมือนกับได้เจออะไรใหม่ๆด้วยครับได้เจอโลกใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆครับ
เพราะอันนี้เราไปทั้งนิวยอร์ก fashion week แล้วก็มิลานด้วย
ใช่ครับผมครั้งนี้ก็ไปทั้งนิวยอร์ก fashion week แล้วก็ไปมิลาน fashion week ครับ
เป็นไงครับความแตกต่างระหว่างแบบสองฝั่ง
โอ้ผมรู้สึกว่าอากาศหนาวเหมือนกันครับ อย่างที่นิวยอร์กก็คือที่ไปมาล่าสุดมีหิมะตกด้วย แล้วก็เป็น First Snow ของผมด้วยครับ ผมเพิ่งเคยเจอหิมะครั้งแรก ดีใจมากครับ
แต่แบบทุกลุคนี่คือแบบแฟนๆก็คือ ว้าวกันทุกลุคเลยนะที่ออกมา
ก็เรียกว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับดีครับ ก็แบบขอบคุณที่แบบว่าชื่นชอบครับผม
แล้วหลังจากนี้ยังมีแบบที่ไหนอีกบ้างไหมคะที่แบบเตรียมจะไปหรือว่า
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ อย่างเดือนนี้ก็มีจะบินเหมือนกันครับ ช่วงแบบสิ้นเดือนครับผม
สิ้นเดือนอันนี้คือยังเป็นความลับอยู่ไหมคะบอกได้ไหมว่าไปที่ไหน
ก็ไม่แน่ใจก็ว่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับครับ
อ่า โอเคว่าไง ฝากงานได้เลยครับฝากงานเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็ยังไงฝากงานสยามพารากอน World Fashion Trend ด้วยนะครับ Spring Summer 2024 ใครชอบลุคไหนหรือว่าอยากช้อปปิ้งก็มาช็อปได้ที่สยามนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ